ยุพาพรปัญหาชีวิตคืออะไร
การเงินไม่ค่อยราบรื่นเท่าไรค่ะ
การเงินไม่ดีเลย สุขภาพโอเคไหม
ค่ะ
สุขภาพโอเค ครอบครัวโอเคไหม
ค่ะ โอเค
ครอบครัวก็ดี สุขภาพก็ดี แต่เงินไม่ดี ไปทำแท้งมาหรือเปล่า
หนึ่ง คน
หนึ่งคนเกี่ยวข้องไหมท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยมีเด็กใช่ไหมเล่า
ใช่แล้ว
ให้รู้กันเข้าใจนั่นแหละนะถ้ามีเด็กกันนั่นแหละครับชีวิตหนาลำบากเงินทองไม่เข้าตัว
อ่า สาเหตุที่เงินไม่มีเพราะมีเรื่องวิญญาณเด็กเกี่ยวข้อง จะทำอย่างไรได้บ้าง อยากให้ลูกไปเกิดหรือยัง
อยากค่ะ
อยากให้ลูกไปเกิดแล้ว จะได้แยกย้ายกันเสียที
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่ยากกันนั่นแหละนะรักษาศีลภาวนาส่งเด็กไปเกิดหนาได้ไหมเล่าแล
ได้ค่ะ
ยินดีต้องใช้เวลากี่วัน
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละหนอได้ไหมกันเล่าครา
ได้ค่ะ
ได้เมื่อไหร่
วันที่ แปด เดือนหน้าค่ะ
แปดมิถุนายนจะมาเริ่มงานเลย
ค่ะ
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบเลยค่ะ
ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตา
ชายหนึ่งคน
ครับผม
เกี่ยวข้องกับการเงินใช่ไหม
ครับ stop ใช่ไหมลุง stop
อ่า
อะไรอ่ะควาย
stop การเงินเหรอ
ไม่ใช่อย่างนี้นะควาย stop
เงินตอนนี้เงิน stop หรือเปล่า
stop แล้วก็ get up get out
get out อีก
อืม
ปัดออกอีก
ใช่ stop เข้า
เออไม่ให้เงินเข้าเลย ไม่ต้องผ่านทางนี้
ใช่ครับ
ปิดทาง
ใช่ครับ
ไม่เหลือแล้วใช่ไหม
ไม่งั้นจะมันสุมหัวกัน
อ่าโอเค ไม่ต้องไปหาคนไหน
ใช่ครับ
นี่เลย stop คนนี้เลยชื่อ Mister Stop ดีกว่า
เอางั้นเลยเหรอได้ครับหลวงตา
เออ อ้าว stop
ทีแรกว่าจะเป็นไอ้สับปะรดนะหลวงตาเป็นไอ้ stop เหรอ
โอ
อืม
ได้ครับหลวงตา
เค stop ดีกว่า
ครับ
เรียบร้อยแล้วณเวลานี้ ต้องการจะให้แยกย้ายแล้ว Mister Stop ไปไหนไปเลย
ได้เลยหลวงตาเอารถแข่งมาเลือกเลย
กินอะไรบอกมาก่อน
กินกันแล้วครับ
ใช่แล้ว
ชาบู
อื้อฮือ
ชา
ชาบู
ใบชาใช่ไหม
ฮะไม่ใช่ชาบูอ่ะชาบูชาบูชิอ่ะ
รู้จักหรือเปล่า
รู้จักเขากินบ่อยหลวงตาไม่ต้องไปถามหรอกชาบูชาบูชิ
โอเค นึกว่าเอาชาเต้แบบนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ชาบูชาบูเป็นอาหารไม่ใช่ชาเป็นน้ำนะหลวงตาชาบูเป็นอาหาร
ชาบูใช่ไหมมันเป็นหมูเป็นอะไรเป็นเนื้ออะไรตามนี้
ใช่ เป็นหมูเป็นน้ำเป็นสไลด์จุ่มจุ่มมันไปแล้วก็กิน
อ่าเขารู้เขาจัดไปหนึ่งที่
ครับ
เรียบร้อยเสื้อผ้าเอาอะไร
เสื้อผ้าชุดนักแข่งครับ
นักแข่งเหรอ
แข่งรถอ่ะหลวงตารถแข่งมาด้วย ไอ้สต็อปมันจะไปแข่ง
รถ
รถมอไซค์หรือรถยนต์
รถ
มอเตอร์ไซค์หรือว่าอะไร
รถยนต์
รถยนต์แข่งไปซื้อรถเด็กเล็กมาหนึ่งคัน
ใช่
บังคับตอนนี้
ครับ
รถแข่งหนึ่งคันอ้าวเรียบร้อยชุดมีแล้วชุดรถแข่ง
ครับ
ตามด้วยปล่อยสัตว์
ไปครับไปปลาไหลสิบตัวพอหลวงตา
หลายสิบตัวสังฆทาน
นี่ ปลาไหลว่ายน้ำไม่เก่งหลวงตาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนไปละ
มันว่ายน้ำไม่เก่งปลาไหลเอาปลาหมอสิบตัวครับ
ว่องไวหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับเปลี่ยนกบก็ไม่ไหวเต่าก็ไม่ไหวหอยขมยิ่งไม่ไหวเลยปลาหมอดีกว่าหลวงตา
หมอสิบตัว
ครับ
โอเค สังฆทานหนึ่งชุด
ได้ครับ
อันนี้เข้ามาเลยป่ะเนี่ย
Mister Stop ว่ะ
วันที่แปดค่ะ
แปด แปดมิถุนายน
โอ้ มันมานานจังอะหลวงตา
โอกาสเร็วกว่านี้มีไหม
ใช่
เดือนนี้
ชักช้าจะอดนะจะบอกให้หลวงตา
มาเร็วเงินมา
อืม
ช้าๆโดนปัด
มารีบ
ชักช้าเงินอด
มาช้าเงินหมด
ใช่เหมือนแข่งรถไงหลวงตาเร็วเราจะชนะไง
เดี๋ยวดูกลางเดือนนี้ก่อนนะคะหลวงพ่อ
ชักช้าเราก็ได้
กลางเดือนเดี๋ยว
อะไรนะ
กลางกลางเดือนนี้เดี๋ยวไปเคลียร์ก่อน
กลางเดือนให้ กลางนี้เดี๋ยวไปเคลียร์ก่อนถ้ามาได้มา
เดี๋ยวไปเคลียร์ก่อนตอนนี้เร่ง speed แล้ว
ใช่
ถ้าพูดเรื่องเงินนี่นะปื๊ด
เร็วเลย
ต้องต้องช่วยแม่ก่อนนะ
เลย
อ้าว
นั่นใช้หนูอีกกันเพิ่มอีกห้าวันหลวงตาจากสิบห้าเป็น
ให้ช่วยเพิ่มห้าวัน
เอามา
ยี่สิบวัน
ได้
เอาไม่ต้องเอาสิบห้าวันก่อน
ได้อีก
เขาให้หลวงตา
หายเปล่า
ให้ยี่สิบวัน
อ่าโอเคเร่ง speed
เอาอีกไหมแม่เอาอีกไหม
เดี๋ยวน้องจะอด
เล่นเล่นจะปีเลย
ขอไปทำมาหากิน
นะอืม
อ่าเปิดเงินให้เขามาก่อน
ครับเดี๋ยวดูก่อนนะหลวงตาว่ามีช่องทางไหนนะดูก่อนนะ
ตอนนี้ เดี๋ยวเขาไปเปิดเขาจะไปเปิดก๊อกแล้ว Mister Stop หยุด
ครับ
ไม่หยุดแล้วใช่ไหมตอนนี้
อืม
เปิดก๊อกนะเปิดก๊อก
เดี๋ยว แต่ถ้าวันที่มาบวชแล้วมันจะเริ่มเห็นทางแล้วหลวงตาแต่ยังไม่มาเรายังเรายังกักกักไว้ก่อนนะหลวงตา
อ่า อ๋อยังยังปิดสวิตช์อยู่นิดหน่อยเออ
ใช่เขาเหลี่ยมเยอะนะหลวงตาอย่าเพิ่งไปไว้ใจนะเหลี่ยมเยอะนะเหลี่ยมเยอะนะ
ไม่ใช่
อย่ายิ่งปล่อยหมดไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ เราพอเป็นอาศัยให้เห็นนิดเดียวหน่อยหน่อย
ตั้งใจบวชเงินจะได้ไหลเต็มที่
ใช่ครับ
อ่าตามข้อตกลง
ถ้า Mister Stop ไปเกิดได้ก็สบายเลย
อ่า stop ไปได้เงินก็มาไม่ stop เลยใช่ไหม
ครับ
ตามนี้ ไปได้
ไปแล้วเหรอครับ
ได้ครบแล้วเนี่ย
ครับ ตกลงวันไหนอะหลวงตา
ชาบูอย่างเดียว
แปดมิถุนา
อ้าวไหนว่าจะเร็วกว่านั้นไง
เดี๋ยวไปเคลียร์ก่อนเดี๋ยว
ช้าสุด
ครับ
ช้าสุดแปดมิถุนา
ไม่แน่เดี๋ยวกลับไปเคลียร์เนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยมาได้มาเลยจังนี้
สต็อปสต็อปเปิดสต็อปเปิดก็มาไว
ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องเงินอาจจะมาเร็ว
ครับ
บอกว่า <laughs> พวกนี้เขาบอกว่า
กำลังร้อน
จะได้เงินปั๊บไม่นอนไม่หลับเลย
ครับ
ตามนี้
เดี๋ยวไปดูตามเหตุการณ์นะหลวงตา
ดีมาก
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
ลาหลวงตาก่อนนะครับหลวงตา
โชคดีอะไรต่อไป